สำหรับชุดการแสดงนี้นะครับคือชุดการแสดงฟ้อนกลองยาวอีสานประยุกต์นะครับ เพลงหรือจังหวะที่ใช้ในการแสดงคือเพลงเต้ยสามจังหวะจังหวะกลองยาวโบราณเพลงลาวดวงเดือนลำเพลินสามชาติดิสโก้นะครับ พร้อมหรือยังครับ กลองยาวพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วพบกับการแสดงจากเทศบาลตำบลทุ่งศรีชุมพลได้ณบัดนี้ครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงของเราทุกคนด้วยนะครับ
สำหรับท่ารำ ได้แก่นะครับท่าพิเภกกวยครู ท่าพรหมสี่หน้าท่าแหงยอนขา ท่าหงบินวน ท่ากินนารีชมดอกท่า ช้างเทียม ท่ากาเต้นก้อนท่าลดพัดคราวท่าลาวลงธง ท่าฟัดข้าวท่าตำข้าวท่ารำเพลิน ผู้ฝึกสอนนายธนกรทองดี และว่าที่ร้อยตรีกิตติพจน์สิทธิหาร ผู้อำนวยการฝึกอาจารย์ธานินสิงห์กัญญา ก็ขยับจังหวะนะครับจาก ช้าช้าก็มาเร็ว สำหรับตำบลทุ่งศรีนั้นนอกจาก นางรำนะครับ ทางกลองยาวก็มีการแสดงด้วยนะครับไม่ได้ตีอย่างเดียวนะครับมีการแสดงด้วย โอ้โหแม่ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ ขณะนี้นะครับ เราทำการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจต่างๆนะครับ เท่าที่ประเมินด้วยสายตาประมาณยี่สิบช่องแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ทางอากาศก็มีนะครับมีโดรนนะครับถ่ายมุมสูง นะครับ หนึ่งปี มีครั้งเดียวนะครับเทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิที่ท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้คือการแสดงนะครับของ เทศบาลตำบลทุ่งศรีชุมพลนะครับเป็นการแสดงกลองยาวประยุกต์นะครับ ก็เป็นการร่ายรำ ที่อ่อนช้อยสวยงามและพร้อมเพรียงกันนะครับ สำหรับธีมของนางรำก็เป็นสีชมพูนะครับเป็นธีมสีชมพู ผู้ชายจะใส่เสื้อแขนกระดุมสีชมพูผ้าโจง ผ้ามัดเอวนะครับแล้วก็เครื่องประดับสีเงิน ส่วนผู้หญิงนะครับก็จะเป็นเสื้อแขนกระบอกสีชมพูผ้าถุงมัดหมี่แท่นต่อตีนห่มสบายเครื่องประดับสีเงินเช่นกัน นะครับ เราก็ ดูแล้วก็อดโยกไปด้วยไม่ได้นะครับ เราไม่ได้แค่แสดงให้ พี่น้องชาวชุมพลบุรีได้ดูนะครับ แต่ตอนนี้การแสดงนี้ ได้เข้าไปอยู่ในสายตาของคนทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังติดตามอยู่ โอ้ตอนนี้กลองยาวกำลังโชว์แล้วครับตอนนี้ โอ้โหนี่เป็นท่าอะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าทำยากแน่นอนนะครับเป็นการแสดงกึ่งกึ่งกายกรรมนะครับกายกรรมสามคนนะครับสามคน
อ่าครับ
โอ้โห
ครับพญาครุฑหงเหินครับ
โอ้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม โอ้ เป็นการแสดงที่ แสดงให้เห็นถึงความสามารถนะครับและการฝึกฝนมาอย่างเป็นอย่างดีนะครับ
ครับผม ครับ
นางรำนั้นผมสังเกตดูว่าขบวนแรกๆจะยิ้มดีนะครับ พอเป็นขบวนหลังๆรู้สึกว่าจะยิ้มยิ้มยากนิดหนึ่งนะครับ <laughs> อากาศร้อนนะครับเข้าใจเข้าใจอากาศร้อนนะครับ
อ่ายังยังสู้ครับยังสู้ไหวนะฮะ
ครับไม่เป็นไรไม่ลืมท่าเป็นพอ
ไม่เป็นไรครับ
นะครับ อ่า น้องๆหลายๆคนก็เป็นงานครับพอกล้องยูทูบเบอร์ไปใกล้ก็ยิ้มทันทีครับโดยอัตโนมัติ พอกล้องหายค่อย <laughs> ค่อยหุบยิ้มครับเก็บพลังงานเอาไว้นะครับ ใครไม่สบายเป็นลมยกมือนะครับยกมือขึ้นนะครับ
ครับ
แผนกพยาบาลเราจะไปดูแลท่าน
ร้าน ร้านร้านโกดังยาอยู่ใกล้ๆครับไม่เป็นไรครับ
ครับร้านโกดังยานะครับขอบคุณโกดังยาครับวันนี้ สนับสนุน สเต็ปซิลให้ ทีมผู้พากย์
พิธีกรนะครับ
นะครับ
แล้วเจ็บคอนะครับสเต็ปซิลจากโกดังยานะครับขอกราบขอบพระคุณ
ครับผม
ทางร้านอย่างสูงนะครับ
ครับ รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายเชิญนะครับหน้าอำเภอโกดังยานะครับ
อ่า ตอนนี้จังหวะเริ่มขยับมาเป็นคลื่นๆนะครับ
โอ้โห คลึกครื้นทั้งคนรำและคนตีกลองครับตอนนี้โอ้ไม่ธรรมดา อ้าว ทางโน้นกลับแล้ว กลับก็ยังเต้นไปด้วยนะครับโอ้โหสนุกสนานจริงๆเต้นให้ ลืมร้อนกันไปเลย นั่นว่าแล้วก็ครึ้มมาให้ทันที โอ้โห ปีนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับปีนี้อุณหภูมิตอนเช้าก็ประมาณยี่สิบองศานะครับ สายๆหน่อยก็เป็นธรรมดานะครับ
ทางฝั่งกองยาวเรามีแสดงการแสดงนะครับต่อตัวนะครับดูเป็นท่าที่ผาดโผนกันเลยทีเดียวนะครับ
อ้าวต่ออีกแล้วครับ งวดนี้ขึ้นเป็นสามชั้นเลย ไม่ทราบว่าจะตีลังกาลงมาหรือเปล่านะครับพอดมพร โอ้ไม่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 แค่เอ็นเฉยๆนะครับเออ
อันนี้เป็นท่าอายลาเทพนมนะครับ
โอ้จริงใช่ไหมครับผม
อายลาเทพนมครับ
โอ้จริงใช่ไหมครับ อ่าโอ้อ่านี่มีจังหวะโยกแล้วครับ อ่า โอ้ มีหลายจังหวะหลายท่วงท่าแล้วครับสำหรับ ทุ่งศรีชุมพล รวมถึงการแสดงของคณะด้วยเป็นการแสดงกึ่งกายกรรม ที่นั่งแถวบนไม่เป็นไรนะครับ แต่แถว แถวล่างสุดนี่น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่ หมุนพวงจะแปลงร่างหรือเปล่าครับพอดมพร
อ๋ออันอันนี้ก็เป็นท่าเต้น
ฮะ
สมัยใหม่ประยุกต์แล้วเนี่ย
โอ้ใช่ไหมครับ ผมนึกว่าจะแปลงร่าง
ประยุกต์กับท่าสมัยใหม่
อ้าวสลายมาแล้วครับ เออ แซว โอ้โห ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ท่าไหนนะครับเราลงธงหรือเปล่าครับ ท่าไหนลูก เราลงธงบอก อ๋อหรือวัดข้าวกำลังวัดข้าวครับปัด ว่าพอนักครินทร์แกไม่อยู่เฉยเลยครับ อ้าวขึ้นอีกแล้วกลองยาวขึ้นอีกแล้วโอ้ยบักสามคนข้างล่างนะเรียกตนหมอเด้ เออปักกันขึ้นเหยียบดีคักเนาะ เออเฮ้ยงวดหน้าเฮาได้เฮ้ยงวดหน้าเฮาขึ้นเด้อว่าสั่น ก็ให้จะขึ้นได้เฮาเว้ยว่าสั่น โอ้โหท่าเยอะจริงๆครับ ทุ่งศรีชุมพล โอ้โห เอาอีกแล้วกลองยาวโชว์อีกแล้ว โชว์อีกแล้ว เอาอีกแล้ว เปลี่ยนคนถือเหยียบมา แม่ว่ะเอามานี่ สิโชว์ป้ายเลยเด้อมานี่สิโชว์ป้ายแล้วอ่านเบิ่งไปยังพอดมพรอ่านเบิ่งทางนั้น โอ้ยยังพวกพอแล้ววะท่าน เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้โห
เอ้า เอ้า เออ โอ้ยยังมาโชว์ป้ายวะ โอ้ อ่าเราใจขึ้นไปนาบ้านเหนียว เออเออ โชว์แล้วกลองยาว
กลองยาวเกษตรศิลป์
ไว้อ่านบ่ทันเอาขึ้นไปไหม
ไอ เอ็ม ยู นะครับ ไอ เอ็มยู
ปรบ
ย่อมาจากอะไร ไอ เอ็ม ยู
ปรบมือให้การแสดงจาก เทศบาลทุ่งศรีชุมพลครับ
กองยาวคณะเกษตรศิลป์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏ ไอ เอ็มยูไอเอ็ม
มหาสารคามใช่ไหมครับ
ยู นะมหาสารคามนะครับ
โอ้ โห สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห มีขบวน ขบวนรณรงค์ตกหล่นนะครับ
โอ้ สองขบวนมา
โอ้โหรถบรรทุกก็สีชมพูครับ แม่เข้าธีมพอดี
ไปแล้วครับขบวน
แล้ว จ้า สุดยอดจริงๆครับลูกๆราชภัฏ มหาสารคาม
กองยาวคณะเกษตรศิลป์นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ชื่อมหาวิทยาลัย เกษตร ศิลป์อ๋อ โมเมนต์เกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรศิลป์ อ่า แผนกเครื่องเสียงแผนกลีลาครับ
เป็นขบวนเป็นทีขบวนเป็นที
โอ้ ขอบคุณครับโอ้สุดยอดนี่แผนกแผนกปฏิคมเราตามหลังนะครับ ครับผม